สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะพบกันอีกครั้งในช่อง Hora BAng นะครับ ทั้งใน YouTube Channel แล้วก็ใน Facebook Fanpage เลยนะครับ ใน Facebook Fanpage ผมยังใช้ชื่อโหราภาษากฎหมายอยู่นะ <laughs> พอดีลืม password ยังเปลี่ยนไม่ได้ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็น Hora BAng ให้นะครับ คือคลิปนี้นะครับเป็นคลิปฮวงจุ้ยนะครับ ไม่ใช่คลิปโหราศาสตร์นะครับ แต่ว่าคลิปโหราศาสตร์ก็จะยังทำอยู่นะ คลิปความรู้โหราศาสตร์เดี๋ยวทำต่อด้วยนะครับ แต่ว่า คราวนี้มาเอาคลิปฮวงจุ้ยก่อน เพราะว่าหายไปค่อนข้างนาน เดือนที่แล้วก็ลงคลิปทิศตะวัน คนที่มีหน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ วันนี้เนี่ยก็เลยมาทำคลิป คนที่มีหน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับเอ่อคนที่หน้าบ้านเนี่ยหันไปทางทิศตะวันออกอ้อก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องคลิปเนี่ยนะ เอ่อเดี๋ยว เดือนหน้าเนี่ยนะครับผมจะได้เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่สมาคมโหรแห่งประเทศสมาคมโหรแห่งแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ท่านไหนอยากเจอหรืออยากไปเรียนก็ไปติดต่อได้ที่สมาคมโหรนะครับ search หาใน Facebook ได้เลยนะครับเดี๋ยวได้เจอผมนะครับเอาละ มาถึงเรื่องที่เราทำคลิปนี้ ท่านไหนที่มีบ้านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ควรจัดบ้าน จัดฮวงจุ้ยอย่างไรดีนะครับอันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของภายนอกเท่านั้นนะนะครับภายในเนี่ยผมยังมีคอนเทนต์อยู่แต่ไม่รู้จะพูดยังไงเพราะว่า detail มันเยอะมาก นะครับ detail มันเยอะมากจริงๆคือเรื่องของเอาเป็นว่าเดี๋ยวนึกมีคอนเทนต์เดี๋ยวรู้แล้วว่าจะพูดยังไงเดี๋ยวจะทำเป็นคลิปมาแล้วกันวันนี้เอาการทำบ้านภายนอกก่อนยังไม่พูดถึงภายในนะครับหน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับลำดับแรกเลย ขอพูดถึงหน้าบ้านก่อนแล้วกัน เออสีบ้านก่อนแล้วกันนะสีบ้านเนี่ยนะครับท่านที่มีหน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย สีบ้านเนี่ยควรเป็นสี ผมว่าเป็นสีสีน้ำเงินสีฟ้าสีดำสีเทาหรือว่าจะเป็นสีทะเลน้ำลึกก็สวยดีนะสีเหล่านี้เป็นสีโซนธาตุน้ำเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับเป็นสีบ้านที่สามารถเชื่อมพลังงานจาก หลังบ้าน สู่หน้าบ้านได้แล้วได้ดีด้วยโฟลว์ดีก็จะทำให้บ้านของเราเนี่ย เกิดพลังงานที่ค่อนข้างจะโฟลว์มีพลังงานที่ดีนะครับได้รับการสนับสนุนจากทุกทิศเลยทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับหน้าบ้านเนี่ยนะครับถ้าจะให้ดีเนี่ยนะก็ควรจะมี โคมไฟอ่ะ เออโคมไฟห้อยๆอะไรอย่างเงี้ยทำหน้าบ้านให้สว่าง อย่างเงี้ยส่งผลดีกับท่านที่มีหน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ แต่งบ้านด้วยโคมไฟ จริงๆเดี๋ยวนี้มันก็มีหลายอย่างนะ โคมไฟสวยๆ ซึ่งเป็นโคมไฟนอกบ้านนะครับ ก็มีสวยๆเยอะแยะเลย จะเป็นแบบห้อยก็ได้ แบบติดผนังก็ได้ ดีหมดนะครับ จะทำแบบไหนก็ได้ดีทั้งนั้น แต่ขอให้มีไฟหน้าบ้านเนี่ยให้สว่าง อย่าให้มืดนะครับ ตอนกลางคงกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย เปิดไปให้ได้ตลอดนะ เปิดถึงเช้าได้ก็ดีนะครับ ไม่เสียหายอะไรหรอกนะครับ หลังบ้านเนี่ย ถ้าท่านไหน มีพื้นที่นะ แต่งโซนหลังบ้านเนี่ยให้มีพวกน้ำพุ เอ่อ น้ำผุด น้ำล้นนะครับ บ่อน้ำ บ่อเลี้ยงปลาแบบนี้ดี แต่เดี๋ยวนะ ไอ้บ่อเลี้ยงปลาเนี่ยจริงๆมันต้องไปดูฮวงจุ้ยนะ ไม่ใช่ว่าบ่อเลี้ยงปลาจะทำได้ทุกทุกหลังนะ แต่เอาเป็นว่าไอ้พวกบ่อน้ำเนี่ย น้ำผุดน้ำล้นอะไรเงี้ย ถ้าจะให้ดีควรเป็นน้ำผุดนะ น้ำล้น หรือว่าเป็นน้ำตกแบบนี้จะดีกว่านะฮะ ถ้าเป็นน้ำตกก็ทำเป็นลักษณะเป็นภูเขาเอาไว้หลังบ้าน อันนี้ก็ได้ช่วยช่วยเกื้อหนุนให้ คนที่อาศัยอยู่ในบ้านเนี่ยมีความมั่นคงในชีวิต แล้วก็หน้าที่การงานก็ดีอยู่นะครับ ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับน้ำหลังบ้านเนี่ยก็จะดีจะดีค่อนข้างมากด้วยนะครับ เอ่อ พูดถึงบ้านเนี่ยมันก็คงไม่พูดไม่ได้นะ เพราะว่าหลายคนก็คงมีคำถามว่าถ้าบ้านทาวน์โฮมล่ะ บ้านเดี่ยวล่ะ เอออย่างเงี้ยจะจัดยังไง บ้านแถวตึกแถวอย่างเงี้ยจะจัดยังไงนะครับเอาคนที่ทำบ้านตึกแถวกันแล้วกัน ผมว่าสมัยนี้ก็คงมีแต่คนที่อยู่ในเมืองอะนะครับ ตึกแถวเนี่ยมันทำหลังบ้านเนี่ยยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคนที่เป็นตึกแถวหลังบ้านมักจะเป็นครัวใช่ไหม นะครับ ก็ทำพื้นกระเบื้องอะ สีพื้นกระเบื้องนะครับ ให้เป็นสี สีน้ำเงิน สีดำอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้อย่างนั้นก็ดีนะครับ เอ่อ สีน้ำเงิน สีดำ น้ำผุด น้ำพุ น้ำล้นอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้จะทำยังไง คือมันอยู่ที่ว่าบ้านทรงบ้านตึกแถวของท่านนะ ด้านหลังเปิดโล่งไหม ถ้าเปิดโล่งก็ทำได้ แต่ถ้าไม่ได้เปิดโล่งก็เอาพวกสีหลังคาอย่างเงี้ย ให้มันเป็นสีน้ำเงิน สีฟ้า สีดำอย่างเงี้ย สีเทาก็ได้นะ ก็โอเคนะครับ หรือทาสีหลังบ้าน ให้มันโดดเด่นไปเลยว่ามันเป็นสีแบบสีน้ำเงิน สีทะเลน้ำลึกอย่างเงี้ย มันก็สวยดี มันก็ถือว่า ไม่จำเป็นที่จะต้องมีพวกน้ำพุ น้ำผุด น้ำล้นอย่างเงี้ยก็ได้ ส่วนหน้าบ้านเนี่ย ท่านที่บ้านเป็นตึกแถวเนี่ย พอดีผมโดนกวน โดนลูกหมาผมกวนนะครับ ส่วนท่านที่มีหน้า บ้านตึกแถว หน้าบ้านควรแต่งยังไงดี ตึกแถวหน้าบ้านนี่ก็แต่งง่ายนะครับ สีจะใช้สีแบบเดียวกันก็ได้นะครับ หรือเอาจริงๆถ้าสีที่แบบมาให้มันตรงจริงๆอะนะ ก็ไม่มีใครเขาทำอะเป็นสีโอรสอะสีโอรส สีชมพูเงี้ย สีแดง สีส้มแสดแสดแรงๆอย่างเงี้ย เออ สีเหลืองสว่างสว่าง เออ แบบนี้เนี่ยก็สีเหลืองสว่างสว่างคงไม่น่าได้นะ น่าจะเป็นพวกสีส้มมากกว่า ส้มแดง สีโอรส สีชมพู คือมันก็ไม่ค่อยมีใครเขาทำหรอก แล้วก็ไม่แนะนำด้วย ทำบ้านเนี่ยนะจะทำสีให้มันตรงกับเรื่องของฮวงจุ้ยอ่ะมันให้พลังงานที่ดีก็จริง แต่บ้านมันควรเป็นบ้านไม่ใช่โรงเจหรือวัดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ได้แนะนำนะให้ใช้สีแบบนั้นนะครับคือคือเมื่อกี้ที่พูดเนี่ยบ้านเนี่ยให้เป็นสีน้ำเงินก็ได้เทาก็ได้ทะเลน้ำลึกก็ได้ก็สวยดีผมว่าก็ใช้ได้ไม่มีปัญหาเพียงแต่หน้าบ้านคนที่เป็นตึกแถวอะพยายามให้มีไฟสว่างสว่างเข้าไว้เดิมทีคนทำตึกแถวเนี่ยมันจะมีไฟแค่ชั้นล่างใช่ไหมเป็นหลอดนีออนหรือจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ลองดูนะลองไปติดที่ชั้นสองดูนะครับให้มันดูสว่างคือสว่างทั้งตัวนะทั้งตัวหน้าบ้านเนี่ยคือเวลามองมาคือมันสว่างแต่ข้างบนยันข้างล่างอย่างเงี้ย แบบเนี้ยสวยใช้ได้แล้วก็ค่อนข้างที่ดียิ่งบ้านตึกแถวเนี่ยมันบ้านตึกแถวมันเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าอยู่แล้ว นะครับ มันเป็นกระแสดึงดูดพลังงานจากทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วเราเพิ่มแสงสว่างเข้าไปให้มันสว่างตั้งแต่ชั้นล่างจนข้างบนเนี่ยโอ้ยแบบนี้ดีดึงดูดเงินดึงดูดโชคดึงดูดทรัพย์มาให้กับตัวเองได้ง่ายนะครับ บ้านตึกแถวแล้วนะบ้านทาวน์โฮมนะครับ จริงๆคนทำบ้านทาวน์โฮมจะทำลักษณะเดียวกันก็ได้แต่ว่ามันจะติดนิดนึงตรงที่คนทำบ้านทาวน์โฮมบางคนมันมีพื้นที่จอดรถหน้าบ้านยื่นออกไปถ้าจะเติมไฟสว่างๆเนี้ยมันยากก็เอาเป็นว่าเอ่อถ้าท่านไม่ได้ทำโครงหลังคายื่นหน้าบ้านนะนะครับก็ทำสว่างๆเหมือนที่ผมทำคลิปตึกที่ผมพูดเรื่องตึกแถวเมื่อกี้ก็ได้นะครับแต่ถ้ามีโครงหลังคาหน้าบ้านนะครับก็เอ่อก็อย่างนี้แล้วกันคือพยายามทำให้มันมีแสงสว่างให้มากพอ มันเป็นข้อเสียนะ ทาวน์โฮมแล้วมีหลังคาหน้าบ้านแล้วหน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย ถ้าความสว่างมันไม่พอเนี่ยบ้านเฉาเหมือนกันนะนะครับพลังงานไม่พอโดยเฉพาะเรื่องของทรัพย์เรื่องของลาภเนี่ยโอ้ยมันมันยากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นไปได้เนี่ยนะ ชั้นล่างเนี่ยนะครับควรทำให้สว่างให้มากพอมากพอถึงขนาดกับมันมันโดดเด่นนะเออแล้วก็อย่าให้มันสว่างแต่ชั้นล่างชั้นเดียวพยายามเติมไฟชั้นสองเข้าไปด้วยให้มันดูมีความสว่างสักนิดแบบนี้ก็จะดียิ่งท่านไหนเนี่ยนะทำธุรกิจนะครับทั้งทั้งทาวน์โฮมทั้งตึกแถวเลยนะทำงานทำร้านค้าอย่างเงี้ยติดป้ายมันด้านหน้าไปเลยแล้วเปิดไฟสว่างตลอดเวลาเอ่อทั้งกลางวันทั้งกลางคืนกลางวันเนี่ยสมมุติว่าไม่อยากจะเปิดไฟให้เสียค่าไฟเนี่ยนะ ก็ป้ายให้เน้นเป็นสีออกสีสว่างสีแดงสีเพลิงสีส้มอะไรอย่างเงี้ยสีชมพูเอออย่างนี้ได้เลยดึงดูดลูกค้าเป็นที่สะดุดตาของผู้คนแบบนี้จัดว่าดีนะครับ คนที่บ้านเป็นบ้านเดี่ยวอ่าอย่างผมนี่เป็นบ้านผมก็อยู่บ้านเดี่ยวคนทำบ้านเดี่ยวส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะ ตัวบ้านก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสพื้นที่บ้านนึกออกไหมเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับหน้าหลังซ้ายขวาเท่ากันหมด ถ้ามีตังค์นะอันนี้จริงๆเลยแนะนำให้ทำเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าซะ <laughs> จะต่อเติมด้านข้างหรือต่อเติมด้านหน้าก็ได้อย่าให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับอันนี้ก็พูด <laughs> ด้วยความจริงใจนะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าอ่ะโอเคงบประมาณยังไม่พอเราเลือกบ้านนี้แล้วนะครับแล้วพอมีบ้านหลังเนี้ยเงินก็ไม่ค่อยเข้ากระเป๋าด้วยก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนไปแต่งเอาละ มาแก้ไขปัญหากันนะครับหลังบ้านมันมีพื้นที่หน่อยใช่ไหมคือ คือเอ่อ ไปทำอย่างที่ผมบอกนะไอ้พวกน้ำผุดน้ำล้นหรือน้ำตกถ้าเป็นน้ำตกได้จะดีอันนี้บอกตรงๆทำน้ำตกได้จะดี จะทำแบบหัน ออกก็ได้จะทำแบบหันเข้าก็ได้ไอ้จริงๆไม่ได้ซีเรียสแต่ถ้าจะเอาให้ดีควรทำแบบหันเข้าแล้วก็เอ่อให้ไปอยู่ฝั่งกำแพง บ้านด้านหลังอย่ามาเอาน้ำตกไปอยู่ฝั่งกำแพงบ้านเรานะ ให้ไปอยู่กำแพงบ้านเขาคือภูเขาหรือก้อนหินเนี่ยอยู่หลังบ้านเนี่ย มันจะเป็นเกื้อหนุนมันจะเป็นหลักชัยภูมิที่ดีถึงแม้ว่ามันจะลูกเล็กหน่อยอ้าวแต่มันก็โอเคมันก็ใช้ได้ก็มันยังมองว่ามันเป็นภูเขามีภูเขาหลังบ้านเนี่ยมันก็หนุนดีแล้วให้มีน้ำตกแบบนี้ก็จัดว่าดีนะครับส่วนเรื่องสีบ้งสีบ้านผมพูดไปแล้วมันใช้ได้หมดแหละทั้งบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์ตึกแถวนะครับ ส่วนหน้าบ้าน หน้าบ้านคงต้องจัดในลักษณะเดียวกันกับของทาวน์โฮมอะนะคือถ้ามันมีหลังคาเนี่ยก็เติมไฟให้มันเยอะหน่อยนะครับแต่ถ้าไม่มีหลังคาเนี่ยต้องทำยังไงก็ได้ให้บ้านเนี่ยมันสว่าง เอออย่าให้บ้านเนี่ยอย่าให้หน้าบ้านหมองเลยเชียวนะคนที่หน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้หน้าบ้านนี่หมองไม่ได้เลยนะเออพยายามแบบ ให้มีไฟส่องบ้านตลอดเวลาโอเคไหมเออ เผลอให้ดับไม่ได้เพราะว่าทิศเนี้ยมันต้องการแสงสว่าง นะครับ เอ่อ ถ้าเป็นบ้านเนี่ยเอาจริงๆนะ หลายคนก็นึกสงสัยว่าด่าในใจบ้าเปล่าอยู่บ้านให้เอาไฟส่องบ้านมันจะนอนกันยังไง เอาก็ต้องบอกตรงว่ามันเหมาะกับการทำการค้ามากกว่าแล้วทำป้ายแล้วเอาเอาไฟส่องป้ายเออ แบบนี้ดีแต่ถ้ามันไม่ทันแล้วอ่ะมันเป็นบ้านเนี่ยเราก็ต้องหาวิธีแก้ไขเช่น เอ่อทำหน้าบ้านให้สว่างติดไฟหน้าบ้านก็ได้เออให้แบบเป็นไฟส่องลงพื้นก็ได้นะแต่ว่าให้มันดูแล้วมันสว่างให้ไฟไม่แหย่เข้าบ้านอย่างเงี้ยเป็นอันโอเคนะครับก็ประมาณนี้สำหรับเรื่องการตกแต่งนอกบ้านทีนี้ บุคคลดีกว่าบุคคลท่านไหนเนี่ยที่เหมาะสำหรับอยู่บ้านเราหน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ก็จะเอา ทั้งสิบสองนักษัตรนะนะครับเอาที่ดีก่อนดีมากด้วยนะครับก็จะมีสามนักษัตรนะก็คือท่านที่มีนักษัตรในปีชวด ปีมะโรงแล้วก็ปีวอก สามนักษัตรนี้นะหน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ดีที่สุดดีมากด้วยนะครับดีรองลงมานะดีรองลงมาก็คือคนที่มีนักษัตรนะเกิดในปีนักษัตรระกาฉลูแล้วก็มะเสงอันนี้ค่อนข้างดี หกนักษัตรนี้เนี่ย อยู่ได้อยู่เลยดีนะครับ ต่อมานะครับ เอาที่แบบกลางๆนะ กลางๆเนี่ยมีทั้งเรื่องดีและมีทั้งเรื่องร้าย เป็นไปได้นะ ไปดูคลิปอื่นของผมดีกว่า ว่าเหมาะกับทิศไหนนะ โอเคไหมนะครับ ปานกลางเนี่ยก็มีปีเถาะ ปีมะแม่ แล้วก็ปีกุล อันเนี้ยก็กลางๆหน่อย จริงๆแล้วท่านไหนที่หน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย แล้วท่านเกิดสามนักษัตรเนี่ย อันนี้บอกตรงให้ดูฮวงจุ้ยดีกว่า ยังมีโอกาสแก้ไขได้นะครับ ช่วยเหลือกันได้ เออ มันแก้ไขไม่ยากนะครับ แต่ถ้าท่านไหนเนี่ยเกิดสามนักษัตรนี้นะ <laughs> สามนักษัตรที่แบบ อื้อหือ ไม่ดีเลยนะครับ ก็จะมีมะเมีย จอ แล้วก็ขาน สามนักษัตรนี้นะ ไม่ดีเลย โอเคไหม อยู่บ้านที่หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย ถ้าแก้ไขได้ แก้ไขดีกว่า แล้วถ้าจะต้องแก้ไขนะ ก็ต้องเตรียมสตังค์ไว้อะระดับหนึ่งนะครับ ถ้ามีน้อยก็เริ่มจากจุดสำคัญก่อนนะครับ แล้วต้องจำไว้ว่างบน้อยเนี่ย ไปแก้ไขจุดสำคัญเนี่ย เราค่อยๆไล่แก้ทีละจุดทีละจุด เดี๋ยวสุดท้ายนะ พอดวงชะตาชีวิตมันค่อยๆดีขึ้นเนี่ย มันมีอยู่สองอย่าง อย่างที่หนึ่งคือเปลี่ยนบ้านใหม่ซะนะครับ พอมีสตังค์นะ กับอย่างที่สอง แหม ยังห่วงแหนรักบ้านหลังนี้อยู่ ต้องแก้ไขจุดสำคัญที่เราแก้ตอนแรกอีกครั้งหนึ่งแล้วแก้ แก้ให้ใหญ่ไปเลย แก้ให้มันดีถาวรไปแบบนี้ก็จะส่งผลที่ดีกว่านะครับ เอาล่ะ จริงๆคลิปฮวงจุ้ยเนี่ยผมจะบอกว่าพูดยาก ดีเทลเยอะ รายละเอียดค่อนข้างมาก นี่ยังไม่ได้ลงเรื่องดาวเก้ายุคเลยนะ พูดถึงดาวเก้ายุคนี่ไปกันใหญ่เลยนะครับ ไปเยอะเลยนะครับ ก็เรื่องฮวงจุ้ย ฟังคลิป ผมแนะนำว่าถ้าไม่ได้มีความรู้พื้นฐานนะนะ นะครับ เอ่อ ก็ ให้สินแสไปดูดีที่สุดถ้าท่านเชื่อนะ แต่ถ้าท่านไม่เชื่ออย่าใส่ใจปิดคลิปนี้ไปเลย ไปดูเรื่องอื่นที่สร้างสรรค์กว่าจะดีกว่า จริงๆนี่ผมพูดเรื่องจริงนะ จริงใจครับผมจริงใจ บ้าน แต่งบ้านให้เป็นบ้าน อย่าแต่งบ้านให้มันเป็นวัดวาอารามหรือโรงเจ นะ สินแสที่มาดูเนี่ย ถ้าจะมาดู คือผมพูดกับคลิปคนที่มีบ้านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะ มันมีโอกาสนะ แนะนำไปแนะนำบ้านเหมือนวัดนะ แต่งเป็นวัด แต่งเป็นโรงเจ อย่าทำเยอะนะ บ้านเป็นบ้าน อย่าทำให้เป็นสาธารณกุศล อันนี้ชีวิตจะไม่ได้รุ่งเรืองนะครับ เอาละ คงมีเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ แล้วผมจะได้มาทำคลิปฮวงจุ้ย ใครอยากเจอตัวผม ไปเจอกันได้ที่สมาคมโหร แห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับ สำหรับวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ